but it's too late now i remember you and me and how careless we were yeah. all day and all night we'd stay up it felt so right we were so young we were so dumb we would get drunk and then hook up We were okay We were alright Staying awake Till the sun rise We were in love Couldn't stop us Like a good drug Never run We hook up in my car Drive it so far Play your guitar You'd show me your war Let down our guards Think with our hearts Stare with the stars We would never apart In my หมอดูประจำบ้านเคยทํานายดวงในอนาคตของฉันด้วยว่าฉันจะต้องได้ใส่เสื้อสีเหลืองมีเนื้อมีปลาทุกมือ้อและมีชีวิตที่อิสระโตมาฉันจึงได้รู้ว่าดูดวงได้แม่นดีฮะเริ่มรับออเดอร์ในแอปก,กุเกูคุณได้รับการแจ้งเตือนให้เร่งส่งอาหารคุณได้รับการแจ้งเตือนให้เร่งส่งอาหารคุณได้รับการแจ้งเตือนให้เร่งส่งอาหารต้องมาอยู่กับความรีบทุกวันแบบนี้ ใช่ตะกันจะคงตายเพราะออเดอร์ที่เร่งรีบพรุ่งนี้แน่ๆเลยรีบหลบเร็วรถมันเบรกแตกเรือก็พยาบาลเร็วเข้าคุณหมอคะหัวใจหยุดเต้นแล้วคะ่ะเอาเถอะเข้าห้องเก็บศพเลยเดี๋ยวฉันยังพอจะช่วยได้อยู่นะเฟยดูถูกกันอยู่หรือไงเลิกแกงตายได้แล้วเตือนเตือนเตือนโอเคฉันตื่นแล้วฉันตื่นแล้วเลิกตีเถอะที่นี่คือที่ไหนกันฉันไม่ได้โดนรถชนตายไปแล้วงั้นเหรอ ผู้ใช้งานหลินเฉินเนื่องจากชีวิตการส่งอาหารของท่านมันโชคร้ายเกินไปทำให้ท่านได้ระบบส่งอาหารระดับเทพสัญญาด้านบนเป็นเพียงสัญญาของระบบส่งอาหารระดับเทพเท่านั้นกรุณาเริ่มทำการผูกมัดกับระบบเพื่อทำการยืนยันการเป็นสมาชิกในการส่งอาหารระดับเทพทําไมตายแล้วเกิดใหม่ยังต้องเป็นคนส่งอาหารอยู่อีกเนี่ยเพียงแค่ท่านทำธุรกิจที่ทางเราจะให้ได้สำเร็จก็จะได้รับรางวัลเป็นการสะสมคะแนนแต้ม แต่ที่สะสมไว้นั้นสามารถสูมตัวกิวและพลังต่างๆได้เจ๋งแฮะนี่มันเติมทูชัดๆถ้าเป็นแบบนี้ชีวิตฉันก็สบายได้ง่ายๆแล้วสิแต่ถ้าหากภารกิจไม่สําเร็จหรือมีคนกดคะแนนรีวิวแย่เราจะเก็บพลังชีวิตของผู้ใช้งานกลับมาทั้งหมดพร้อมทั้งยังต้องตกนรก18ขุมเออฉันขอถอนคำพูดเมื่อกี้ทันปะวะการผูกมัดกับระบบส่งอาหารระดับเทพสําเร็จ ไอ้บ้าเอ้ยฉันยังไม่ตกลงเลยนะเฟ้ยผู้ใช้งานที่คารบยินดีต้อนรับสำหรับการใช้ระบบนี้การฝึกสำเร็จขอให้ผู้ใช้งานเริ่มรับออเดอร์ตอนนี้เดี๋ยวนี่มันบังคับกันชัดๆนะห้องเก็บศก,กกีดสกปรตุกัสทองศาคุณได้รับของขวัญสำหรับผู้ใช้งานใหม่บ่เทวดากับชาติน้ำยาสำหรับผู้ใช้งานใหม่หลังจากที่ดื่มน้ำยาน,นี้แล้วสามารถคลายความเจ็บปวด ของร่างกายพร้อมทั้งยังทําให้ร่างกายแข็งแรงมากขึ้นแล้วบำรุงผิวหน้าให้ดีขึ้นอีกมีแค่ฉันคนเดียวที่เห็นระบบนี้สินะในเรื่องโลยแบบนี้นะ่ะฉันโคตรชอบเลยวะวายศพดับเบิลกระตุกคุณพยาบาลผมสบายดีไม่ได้มีความผิดปกติใดๆทั้งนั้นน่าจะออกจากโรงพยาบาลได้แล้วใช่ไหมครับฉ,ฉันจะไปตามหมอมาให้นะคะออเดอร์เข้าแล้วจ้าที่อยู่ของออเดอร์ หมูบ้านนี่มันย่างคนรวยนี่เพิ่งเคยได้รับออเดอร์แถวนี้ครั้งแรกฮนะคนรวยส่วนใหญ่จะให้ทิปเยอะดูเหมือนว่าฉันจะโชคดีจังแฮรีวิวหดาวยอดเยี่ยมจะต้องเป็นของฉันไอ้นี่มันเล่นอะไรอยู่เด็กประถมหรือไงเล่นไ,ไม่เป็นก็ไม่ต้องเข้ามาเล่นเซ่ v v p คือฉันที่เป็นซัพพอร์ตตั้งหากล่ะดูตัวแกเองก่อนเถอะว่าแจกไปเท่าไหร่แล้วค่อยมาว่าฉันทีแท้ก็ผู้หญิงนี่เอง ถึงได้ไก่ขนาดนี้ปกติคงต้องให้ผู้ชายคอยแบกสินะแกสิให้ผู้ชายแบกไอ้บ้าหิวจะตายอยู่แล้วทําไมอาหารที่สั่งไปยังไม่มาอีกเนี่ยหน้าประตูหมู่บ้านนี่เป็นที่อยู่อาศัยส่วนตัวคนนอกห้ามเข้าครับเออคุณรปภผมไม่ใช่คนนอกนะครับผมมาส่งอาหารถ้าเลยเวลาผมจะโดนปรับเงินนะครับอ่ะคุณคนรวยบอกผมว่าต้องส่งภายในสิบนาทีมีทิปปล่อยผมเข้าไปเถอะนะครับ ไม่ได้ไม่ได้มันมีคนชอบแกล้งทําให้ส่งของแล้วเข้าไปขโมยของโทรหาคนที่สั่งเพื่อยืนยันให้ฉันเห็นก่อนถึงจะปล่อยแกวเข้าไปได้ตีป้อมสิตีป้อมยืนทำอะไรอยู่กันแน่แม่คุณท้าเมื่อกี้ฉันไม่ช่วยเธอเธอก็ตายไปตั้งนานแล้วแพ้ชนะอยู่ที่ตอนนี้แหละเย่ yeah, ปล่อยอันติได้แล้วไอ้ง่าคนไหนกันที่โทรมาตอนนี้เนี่ยจาไปทำอะไรให้เธอหรือไงถึงต้องลากให้ฉันแพ้ด้วย ไม่มาตีป้อมแถมยังยืนทําบ้าเลยอยู่ในตรงย่าอีกก็เพราะไอ้คนโทรมาเฮงซวยนี่น่ะสิเอออย่าเพิ่งโทรเรียกตำรวจนะครับบางทีเขาอาจจะมือลั่นไปกดวางสายก็ได้สวัสดีครับคุณเซียนผมคือคนส่งอาหารนะครับมาส่งแล้วก็กดกิ่งหน้าบ้านสิจะโทรเข้ามาทําหออะไรแถมยังเลยเวลาอีกฉันจะกดรีวิวแย่ให้แกเก็บเอาไว้ไปซื้อลงศพแกเถอะเริ่มต้นระบบส่งอาหารระดับเทพ ในฐานะที่เป็นผู้ใช้งานของระบบสงหามร,ระดับเทพจะยอมให้คนธรรมดานั้นมาด่าไม่ได้ว้าวออกมาอีกแล้วระบบได้ให้ภารกิจสำหรับผู้ใช้งานทำให้ผู้หญิงคนนี้ยอมรับในตัวท่านกำลังติดตั้งสกิลโชว์คาว์สำหรับผู้ใช้งานผู้ที่อยากได้สกิลนี้เซียนเอ,อ๋อขอบเขตในการใช้สกิลภายในเกมความลุมโลดของราชันเนื้อหาสกิลไละ์ิมการระดับสกิล E ภารกิจสำเร็จได้รับหน0แต้ม หากได้รับการรีวิวดี5ดาวสกิลนี้จะกลายเป็นสกิลยืนยาวได้ได้รับรางวัลเป็นการส่งเพิ่มอีกครั้งหนึ่งไห์เตียมทานเหรอเจ๋งดีแฮะหรือควรโทรหาจิตแพทย์ก่อนดีวะเดี๋ยวครับคุณเสียถ้าวางสายตอนนี้รับรองว่าคุณจะเสียใจแล้น่ผมสาม,มารถแก้ปัญหาให้คุณได้แค่เด็กส่งอาหารจะช่วยอะไรฉันได้3นาทีหลังจากนั้นฉันจะลองสักครั้งก็แล้วกัน อย่าคิดจะเล่นอะไรแพงๆล่ะไม่งนั้นแกได้รีวิวแย่ไปแน่แน่ระบบแกต้องช่วยนะเฟยไม่งั้นฉันได้ตายที่นี่จริงๆแน่หึในปั้นหน้าให้ตัวละครใหม่เงี้เหรอปั้นได้หล่อจังหล่อกว่านายเยอะเลยสงสัยตาเธอมีปัญหานี่มันตัวฉันเองชัดๆเกมนี้มันปั้นหน้าเองไม่ได้ซะหน่อยดูหมวอนี้ก็เป็นฝีม,มือของระบบสินะไอพี่ชายสุดแก่อารมณ์ร้อนว่าน,นี่อีกแล้วเมื่อกี้มันก็เป็นคนด่าฉันนี่ทุบมันให้ตายไปเลย จะทุบยังไงเราอยู่เีมเดียวกันนะสวัสดีตอนนี้ฉันจะมาแบกพวกแกเองนี่ฉันมองไม่ผิดใช่ไหมเล่นตามพันชนะศูนย์เว้เลยอย่าบ้าได้อีกแล้วอย่าคิดว่าเปลี่ยนตัวเล่นแล้วฉันจะดูไม่ออกนะใหญ่นี่มันเล่นยังไงกันสามพันตาแพ้ทุกตาเลยหลับตาเล่นก็ไม่น่าจะขนาดนี้นี่นี่ฮีโรเธอเป็นซัพพอร์ตนะแล้วไอเทมที่เธอมีนี่มันคืออะไรชนะได้ก็บ้าแล้วฉันว่าเราออกแล้วไปจัดไอเทมใหมเ่เถอะไม่ได้ ถ้าออกไปก็ไม่เจอนายอารมณ์ร้อนคนนั้นแล้วยายดี่มาลากฉันให้แพ้ไปด้วยแท้ๆถ้ายังเล่นแบบเมื่อกี้ฉันจะไปเชื่อเธอถึงบ้านเลยค่อยดูบอกให้เล่นไงห้ามกดออกพอดีว่าฉันอยากฆ่ามันอยู่เหมือนกันเห็นไหมถ้าชนะฉันจะให้จิ๊บแกหยุดหยุดหยุดเดี๋ยวแบงค์ขาดมดนี่ยายบ้า่อยกิกออกมาอยู่ทกมันไว้เดี๋ยวไปไหนหลกทำไมฟะชั่ววาแล้วเธอต้องมาทําให้ทีมแพ้นายจะลบทำไมไอเทมแย่ขนาดนี้ ไม่หลบแล้วจะรอให้มันโดนพวกมันตีตายได้ไงไหนบอกคอยแบกคนอื่นไงฉันจะกดรีวิวแย่ให้หนายดูเหมือนว่ารีวิวแย่ของเธอจะไม่ได้กดแล้วละ่ะในเมื่อเธอหนีมาก่อนงั้นก็อย่าหาว่าฉันใจร้ายเลยถ้าตายก็ต้องตายด้วยกันหรอวะศัตรูตรงนี้มีศัตรูแอบอยู่อ้าสวยแล้วฆ่าพวกมันให้หมดการติดตั้งสกิลหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ได้รับสกิลไร้เทียมทาน สำเร็จแล้ว <S <S ไม่ได้แดกคูล็อกดาวตกอาคีอ่าร้อนร้อนร้อส,สุดยอดไปเลยนายเก่งขนาดนี้เลยเหรอที่เจ๋งกว่ามันอยู่ด้านหลังตัางหากเมทต,ตรงข้ามมันเดี๋ยวเลนกลางมาสวยสวยสวยสยได้กลิ่นไอของชัยชนะแล้วสิฉันเป็นแค่เมทซัพพอร์ตตัวน้อย นี่นายคือคนที่เจ้าของไอดีจ้ามาเล่นให้ใช่ไหมค่ามันที่มันพูดก็ถูกแฮลองทายดูสิฉันเคยเล่นกับเจ้าของไอดีนี้หลายครั้งเป็นเด็กปะถมแน่ๆสงสัยคููที่โรงเรียนให้กันบ้านน้อยไปฉันจะเข้าไปทุบหัวมันพี่ชายสุดแก่อารมณ์ร้อนถูกมอนเตอร์สังหารสมน้ำหน้า เย็นๆหน่อยอย่าเพิ่งแจกสิ15นาทีหลังจากนั้นว้าวเล่นเจ่งจังเลยฮะแล้วรีวิวของฉันล่ะรีวิวดีแน่ๆแต่ชนะตานี้ให้ได้ก่อนที่แท้สกิลนี้มันไม่ได้ไร้เทียมทานอะไรเลยแต่ต้องมีเทคนิคการเล่นที่ดีด้วยถึงจะใช้งานสกิลนี้ได้ทุกคนหลังจากเกิดใหม่แล้วมารวมตัวกันที่เรนกลางเราจะดันป้องกันรู้มันไลย ดอกเดียวไม่อยู่เห้ขออีกสักดอกแล้วกันพวกเรามาช่วยแล้วรู้สึกไร้ค่าทันทีนอนรอชชนะเลยไอหนุ่มสังหารห้าตัวไปเลยจบตานี้มาแอดเชอนกันเถอะพวกแกถ่วงทีมชะมัดแกนาทีที่ถ่วงแกอยู่นั่นแหละเมทีมตรงข้ามจบเกมรับแอดผมเธอนี่เอ็มบ้าหรือเปล่ามาห้าขั้ตบเรียกเยชนะแล้วอาจารช่วยรับแชมเปี้ยนสิตด้วยเถอะ นะถ้าไม่รับฉันเป็นติดจะกดรีวิวแย่ให้นะยาๆๆฉันรับก็ได้ฉันรับนี่สินะยายผู้หญิงขี้โกหกเลย